พี่น้องคนใดที่ว่ายังบ่ทันได้มีผ้าเปลญวนเอาไว้ผูกนอนนานอนสวนไปพกพาแคมปิ้งมาเอาตัวนี้ไปใช้งานกันพี่น้องครับ ตัวนี้มันเป็นผ้าเปลญวนขนาดใหญ่เลยครับสำหรับผู้ใหญ่นอนได้สบายสบายตัวผ้าเปลมันจะมีความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเลยนะครับความกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรซึ่งตัวนี้ราคาสองร้อยบาทจะส่งฟรีมีสามสีให้เลือกพี่น้องครับทางร้านจะแพ็กเกจใส่กระเป๋ามาให้อย่างดีนะครับมีเชือกแถมมาอีกสองเส้นพร้อมใส่งานมันจะมีไม้กันพลิกมาในตัวพี่น้องครับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนอนได้สบายๆพี่น้องครับเอาไว้ไปผูกนอนนานอนสวนแคมปิ้งนะครับผมพกพาไปผูกตรงได้ก็ได้นะครับตัวนี้อ่ามันมีความหนาบระคายเครื่องผิวนะครับลูกน้อยเขาก็สามารถนอนได้คือจังพี่น้องพาลูกไปเถียงนาไปนอนนาเนี่ยก็เอาลูกน้อยนอนเปนอนได้สบายเลยนะครับผมสินค้าตรงปกขายหลายพันชิ้นแนะนำจากร้านนี้เลยนะครับมันใหญ่ตรงปกจริงนะครับผมเนี่ยคนตัวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบนอนได้สบายๆนะครับผมหากพี่น้องกำลังตามหาผ้าเปลญวนขนาดใหญ่ใหญ่จริงตรงปกมีไม้กันพลิกมาในตัวแนะนำจากร้านนี้พี่น้องครับสินค้าดีมีคุณภาพจิ้มสีที่กลางครับ